เดี๋ยวเรามาดูหมีนะครับว่าราคาเท่าไหร่ นี่ตัวใหญ่กว่าคนครับ ตัวใหญ่กว่าผมมากเลย เดี๋ยวดูก่อนว่าราคาเท่าไหร่ 750 บาท เป็นของมือสองมาจากญี่ปุ่นนะครับ หมีตัวใหญ่มาก โอ้ อันนี้แฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์ราคาเท่าไหร่เนาะ แฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์ 400 450 ตัวละ 750 บาท ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย <laughs> ใหญ่กว่าคนครับ
นอนเป็นเพื่อนได้เลย
ใหญ่กว่าคน นี่เอาไปแต่งร้านพวกไอ้กาแฟร้านนี้นะ
เออ
เนี่ยได้เลยนะ
เหมือนเมื่อกี้เขาไปนั่ง
แต่งร้านกาแฟโอเคเลย น่าซื้อ น่าซื้อ แฮมสเตอร์ หมีพูห์